การปล่อยปลาอย่างไรนะคะให้ได้บุญค่ะต้องบอกเลยนะคะเมื่อใดก็ตามที่จิตมนุษย์หรือจิตเราเนี่ยมีจิตนะคะสงสารในการคิดที่จะการทำบุญนะคะไม่ว่าจะทำบุญอะไรและการทำบุญปล่อยปลาก็ถือว่าเป็นการทำบุญหนึ่งนะคะที่มีอานิสงส์ที่ค่อนข้างดีเพราะว่านะคะเมื่อใดก็ตามที่เราเนี่ยมีจิตเมตตาที่จะต่อชีวิตให้กับสัตว์โลกนะคะก็จะช่วยให้นะคะบุญกุศลนั้นทำให้ชีวิตของเรานั้นดีขึ้น แต่จะดีกว่าไหมถ้าเรานั้นจะทำการต่อชีวิตนะคะหรือต่อบุญหรือการปล่อยปลาของเรานั้นอย่างสมบูรณ์ค่ะนอกจากนะคะที่เวลาเราปล่อยปลาเนี่ยส่วนใหญ่คนจะคำนึงถึงอะไร ชนิดของปลาที่ปล่อยเขาบอกว่าปล่อยปลาชนิดนี้เราจะมีโชคปล่อยปลาชนิดนี้เราจะได้งานที่ดีปล่อยปลาชนิดนี้เราจะสุขภาพที่แข็งแรงนอกจากที่เราจะเลือกชนิดของปลาจำนวนของปลาบางคนปล่อยปลานะคะตามเลขมงคลค่ะก็คือ9 9 ตัวนะคะหรือนะคะเท่าอายุเราบวก1หรือบางท่านก็ปล่อยปลาตามกำลังวันเกิดของตัวเองนะคะหรือนะคะชนิดต่างๆนะคะของปลาเพื่อให้เรานั้นได้เกิดบุญกุศลที่เรานั้นต้องการแต่จะดีกว่าไหมถ้าเราคำนึงถึงระบบนะคะหรือแหล่งน้ำเนี่ยระบบนิเวศของการปล่อยปลานั้นนะคะเราต้องคำนึงถึงบ้านใหม่ของพวกเขาด้วยว่าถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไปไถ่ ชีวิตของพวกเขามาเราจะมอบบ้านใหม่ให้เขาบ้านใหม่นั้นเราต้องมั่นใจว่าดีกว่าบ้านที่เขาเนี่ยได้จากมานะคะ เราต้องคิดถึงว่าการปล่อยปลาเนี่ยน้องจะรอดไหมและมีระบบนิเวศอย่างไรวันนี้นะคะอาจารย์จะมีหัวข้อเล็กๆนะคะให้นะคะได้แบ่งแยกตามชนิดของปลากันว่าปลาแต่ละชนิดควรจะปล่อยที่ไหนและมีวิธีการปล่อยอย่างไรนะคะมาที่ปลากลุ่มแรกนั่นก็คือปลาช่อนปลาดุกอุยและปลาหมอซึ่ง3ชนิดนี้นะคะคนไทยนิยมปล่อยมากเพราะว่านะคะเขาบอกว่าการปล่อยนะคะในเรื่องของปลาช่อนกับปลาดุกอุยเราสามารถที่จะไปซื้อหาได้ตามตลาดสดถูกไหมปลาหมอจะเด่นในเรื่องของสุขภาพดังนั้นปล่อยปลา3อย่างนี้จะได้ทั้งสุขภาพเงินทองแล้วก็โชคลาภแต่การปล่อยปลา3ชนิดนี้เราต้องรู้กันก่อนว่าธรรมชาติของปลา3ชนิดนี้การปล่อยนั้นเราต้องไปปล่อยในคลองในหนองหรือในบึงนะคะที่มีลักษณะน้ำไม่ค่อยแรงนะคะแล้วก็อาจจะมีกอหญ้านะคะอยู่ริมตลิ่งถ้าสมมุติว่าพูดถึงตรงนี้เนี่ยอาจารย์นึกถึง คลองที่มันไม่ใช่เป็นปากแม่น้ำนะแล้วก็มีกอพวกผักตบชวาอยู่นะคะเพราะอะไรเพราะว่านะคะปลาทั้ง3ชนิดนี้นะคะจะได้มีอิสระนะคะอย่างดีนะคะแล้วก็ปราศจากผู้ล่าค่ะแต่คุณทราบหรือไม่มีสิ่งหนึ่งนะคะที่เราควรรู้คือปลาดุกอุยที่ขายตามท้องตลาดณปัจจุบันนี้เกิดจากการผสมข้ามพันธุ์นะคะระหว่างปลาดุกยักษ์ทวีปแอฟริกากับปลาดุกอุยของไทยดังนั้นปลาดุกที่ขายในตลาดถือว่าเป็นสัตว์นะคะที่เป็นนักล่าแล้วก็ล่าสัตว์น้ำด้วยกันเพราะเขากินเนื้อก็คือกินเศษเนื้อเศษอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นใครที่คิดจะเอาปลาดุกจากตลาดโดยเฉพาะปลาดุกอุยจากตลาดมาปล่อยในคลองในหนองในบึงต้องคิดให้ดีเพราะเขาอาจจะกินนะคะสัตว์อื่นๆที่อยู่ในห้วยหนองคลองบึงเหล่านั้นก็ได้นะคะแทนที่เราจะปล่อยไปเพื่อช่วยชีวิตปลาดุกตัวหนึ่งมันอาจจะกลายเป็นปลาดุกตัวนั้นไปฆ่าชีวิตอีกเป็นร้อยในนะคะน้ำก็ได้ต่อมาปลากลุ่มที่2นะคะที่นิยมปล่อย เพื่อเรื่องของการงานและการเงินก็จะมีปลาสวายปลาบึกและปลาตะเพียนกลุ่มปลาพวกนี้นะคะจะเป็นปลาที่ค่อนข้างเมื่อโตแล้วจะตัวเต็มที่ก็คือตัวใหญ่ดังนั้นเขาต้องการพื้นที่กว้างการปล่อยปลาเหล่านี้ต้องปล่อยที่แม่น้ำปล่อยที่คลองหรือปล่อยที่พื้นที่กว้างๆและลักษณะนะคะน้ำหรือระบบนิเวศตรงนั้นต้องเป็นน้ำที่ค่อนข้างลึกแล้วก็น้ำไหลแรงนะคะเพราะว่าปลาทั้ง3ชนิดนี้ค่อนข้างที่ต้องการพื้นที่กว้างๆดังนั้นนะคะเราปล่อยปลานี้เราต้องรู้แล้วแหละว่าเราจะไปปล่อยที่ไหนต่อมาประเภทต่อมานะคะที่นิยมปล่อยกันมากนั่นก็คือปลาไหลปลาไหลเขาจะพูดถึงในเรื่องของธุรกิจแล้วก็การเงินถูกไหมแต่ปลาไหลจะไม่เหมือนปลาทั้งสองชนิดนั้นปลาไหลต้องการแค่พื้นที่ที่เป็นแม่น้ำเล็กๆนะคะห้วยหนองคลองบึงท้องนาหรือร่องสวนกระแสน้ำต้องไม่แรงมากและที่สำคัญต้องมีดินเฉอะแฉะนะคะให้ขุดรูอยู่ดังนั้นนะคะการปล่อยปลาทั้ง3ชนิดเราต้องจำแนกให้ออกนะคะแล้วก็นะคะปล่อยให้ถูกต้องถูกวิธีแล้วปลาที่ห้ามปล่อยลงนะคะน้ำนะคะเด็ดขาดมีปลาอะไรบ้างปลาทับทิมเรารู้กันอยู่แล้วล่ะปลาทับทิมเขาไม่ปล่อยอยู่แล้วเนาะปลาซ็อกเกอร์นะก็คือห้ามเด็ดขาดนะคะต่อให้เขาบอกปลาซ็อกเกอร์คือปลาราหูก็ตามถ้าปล่อยแล้วจะดีนะคะปล่อยที่บ้านคุณนะอย่าปล่อยลงน้ำปลานิลปลาในปลาคาร์ฟหรือปลาจาระเม็ดน้ำจืดห้ามปล่อยนะคะและที่สำคัญก่อนที่เราจะปล่อยนะคะบางคนบอกนึกจะทำบุญเลี้ยวเลย ถ้าเป็นอาจารย์อาจารย์จะไปดูสถานที่ปล่อยก่อนนะคะ ดูก่อนว่าคุณภาพของน้ำเนี่ยจะต้องไม่ดำนะคะหรือไม่เขียวเข้มจนเกินไปเพราะ ตรงนั้นเนี่ยอาจจะมีค่าออกซิเจนต่ำถ้าเราปล่อยปุ๊บเขาตายทันทีนะคะและที่สำคัญก่อนที่เราจะปล่อยปลานะคะเราควรจะดูปลาที่มีนะคะสุขภาพแข็งแรงไม่มีรอยแผลตามตัวนะคะเพราะปล่อยเขาแล้วเขาจะได้มีชีวิตที่ยืนยาวและที่สำคัญจะได้เป็นการต่อบุญที่สมบูรณ์อย่างแท้จริงแต่ถ้าคุณปล่อยปลาที่ป่วยด้วยความที่สงสารคุณกำลังจะแพร่เชื้อโรคที่อยู่บนตัวเขาให้กับสัตว์น้ำที่แข็งแรงอื่นๆในนะคะระบบนิเวศธรรมชาตินั่นเองและนะคะการให้ชีวิตหนึ่งชีวิตนั้นมีบุญจริงๆแต่เราต้องคำนึงด้วยค่ะว่าเราให้หนึ่งชีวิตไปแล้วจะฆ่าชีวิตนับร้อยนับพันที่อยู่ในน้ำหรือเปล่านะคะดังนั้นการปล่อยปลาเนี่ย เป็นบุญที่ดีค่ะแต่ถ้าเราปล่อยอย่างถูกวิธีอาจารย์เชื่อว่าเราจะได้บุญแล้วก็นะคะน้องปลาก็จะรอดนะคะแล้วก็ไปเจริญชีวิตได้อย่างดีค่ะเขาบอกว่าการปล่อยปลานะคะเวลาที่เราสุขภาพไม่ดีทำไมเราต้องปล่อยปลาเวลาที่ใครจะผ่าตัดเวลาที่ใครเนี่ยจะเปลี่ยนในเรื่องของชีวิตนะคะใหญ่ๆเขาบอกว่าให้ไปไถ่ชีวิตเพราะว่าเขาเชื่อกันว่าชีวิตจะแลกชีวิต ถ้าเราปล่อยชีวิตหนึ่งนะคะอย่างเช่นการไถ่ชีวิตโคกระบือก็ดีการปล่อยปลาก็ดีปัญหาอะไรต่างๆที่เป็นเคราะห์ของเราก็จะเป็นการแลกกับการที่เราให้ชีวิตเขาอีกอย่างหนึ่งและนี่ก็คือหลักนะคะในการปล่อยปลาทั้งหมดนะคะเชื่อว่าวันนี้ทุกท่านจะได้รับความรู้นะคะขอบพระคุณที่ติดตามขอบพระคุณที่อยู่ด้วยกันตลอด2ชั่วโมงเต็มค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมยังสามารถนะคะที่จะติดตามรับชมรายการของเรารายการสดตลอด2ชั่วโมงเต็มนะคะผ่านทางสถานี thaithai True Vision ช่อง 61 และ True Vision ช่อง 358 ก่อนจากกันค่ะบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะหาใช่นะคะบุญที่เกิดขึ้นจากเงินจำนวนมากแต่บุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั่นก็คือบุญที่เริ่มต้นจากจิตเมตตาและที่สำคัญนะคะบุญนะคะที่เหนือบุญทุกบุญนั่นก็คือบุญที่เรานั้นกตัญญูต่อนะคะผู้ให้กำเนิดหรือต่อผู้มีพระคุณของเราดังนั้นนะคะอยากให้ทุกท่านนั้นสร้างบุญง่ายๆค่ะสร้างตอนนี้เลยเราไปยิ้มไปด้วยกันจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ